ก็ ผมจะตั้งความถี่ไว้ที่ ระดับ บิดซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ปิดตัวความถี่อิสระปิดไว้ก่อน เทสลองโหลดกระแสดู แอมป์ขึ้นนะครับ สังเกตเลย ลวดเริ่มแดงนะครับ เดี๋ยวปิดไฟให้ดูก่อน มีการโหลดกระแสนะครับ 16 แอมป์ 17 แอมป์นะครับ เป็นการสวิงนะครับตัวนี้ ผมก็จะลดลงมาก่อน ลดกระแสลงมานะครับ